สวัสดี ทุกท่านครับ ครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของปี 2567 ที่เป็น คลิปของรายการเล่าเรื่องกันหน่อยนะครับ ที่แบบว่า เป็นกิจลักษณะเป็นทางการนะครับ เพราะว่าคลิปนี้เป็นลักษณะคลิปให้ความรู้นะครับ เพราะ อะไรครับ เพราะว่าคลิปนี้เป็นลักษณะตั้งให้ความรู้ที่เรียกว่า หลายคนก็สงสัยนะครับว่า เพจที่พวกเราทำอันเนี้ยครับ ตั้งแต่ 14 พฤศจิกายน 2564 จนถึงณปัจจุบันอันนะครับ 2 ปีกับอีก 4 เดือน ทำไมถึงได้มี การทำงานที่เรียกว่า อาจจะไม่ได้ลงคลิปบ่อยเหมือนกับช่องอื่นๆ หรือว่า คนที่ ทำ ยูทูบเบอร์หรือว่าเกมเมอร์หรืออะไร เหมือนกับช่องอื่นๆ แต่ว่าทำไมเรา สามคนถึงช่วยกันประคับประคอง จาก ที่มีคนติดตาม ตอนแรกเลยนะครับ 10 คนจนเวลาผ่านไป 2 ปี 4 เดือน แม้จะไม่ได้ลงคลิปบ่อยหรืออะไรเอาพวกนี้นะครับ ทำไม คนติดตามถึงได้เยอะ เยอะถึงขั้นที่ว่า มีผู้ติดตามทั้งหมดกี่คนท่านทราบไหมครับณปัจจุบัน 24 คนครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับ ในช่วง2 ปีในขณะที่พวกเราก็ไม่ได้ลงคลิปบ่อย ไม่ได้ทำอะไรบ่อยมากนะในช่วง 6566 โดยเฉพาะช่วง 66 ยอมรับเลยครับว่าเป็นช่วงที่มี ปัญหาในการดำเนินกิจกรรมเยอะมาก แต่ว่าถ้าได้มีการรีเช็คทั้งหมดแล้วนะครับ คิดว่าปัญหา มันน่าจะน้อยลงนะครับ เพราะว่าการบริหารจัดการเนี่ย เริ่มตั้งแต่ ภายใน และการประชาสัมพันธ์มาถึงข้างนอกครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นคลิปความรู้ต่างๆประชาสัมพันธ์หรืออะไรพวกนี้ก็ตามแต่นะครับ ครับสำคัญทั้งนั้นครับ แล้วผมก็อยากจะบอกกับทุกท่านอย่างนี้นะครับ ว่าผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ส่งเสริมให้ เรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับ ผมไม่ได้คนที่เก่งหรอกครับ แต่ว่าผมเป็นคนที่ อยากจะให้ทุกท่านนะครับ ช่วยกัน เรียนรู้แลกเปลี่ยน ผมเองก็พร้อมที่จะแลกเปลี่ยนความจริงที่ท่านรู้สิ่งที่พวกเรารู้นะครับ เด็กๆที่สนใจที่จะเรียนพิเศษนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบกลุ่มแบบเดี่ยว ในวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ที่มีทั้งหมด 5 วิชานะครับ ภูมิศาสตร์เศรษฐศาสตร์ศาสนาประวัติศาสตร์ และหน้าที่พลเมือง มาเรียนกับผมได้ครับ ประถมและมัธยม มัธยมเนี่ย ถ้าใครสนใจเรื่อง จดหมายการปกครองอาเซียน เรียนได้ครับ และสำหรับประถมผมก็ยังรับสอนพิเศษในเรื่องของ วิทยาศาสตร์ทั้งแบบพื้นฐานและแบบที่นำไปประยุกต์ใช้นะครับ เพื่อแก้ปัญหาคณิตศาสตร์ แบบของประถม ผมต้องรับสอน นะครับ วิชาพื้นฐาน ผมสอนได้ครับ ผมจึงรับสอนครับ การสอนของผม ผมรับสอนทั้งแบบกลุ่มแบบเดี่ยวนะครับ ทั้งแบบออนไลน์ก็คือ สอนในทูโตมิแล้วก็สอนแบบออนไลน์ก็คือสอนแบบเจอกัน นอก เจอกันที่สถานที่จริง ก็คือ จะเป็นสองที่หลักนะครับ ก็คือองค์พระปฐมเจดีย์ด้านทิศของ หลวงพ่อพระร่วงโรจนฤทธิ์แล้วก็ ทางด้าน ม.สิบประจอง ตรงม้าหินนะครับ ที่ อยู่ติดกับสนามบาสนะครับ หรือไม่ก็ถ้าวันไหนอาจจะแบบว่าไม่ค่อยเต็มใจอาจจะเข้าห้องสมุดอาจจะได้ครับหลบแดดหลบฝนอาจจะได้ครับ ครับ ผมเองก็ ต้องการที่จะให้พวกเราได้แลกเปลี่ยนความรู้นะครับ แล้ว สิ่งที่พวกเราทำ ไม่ได้ผมไม่ได้รับแค่สอนพิเศษ นะครับ คลิปความรู้ไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวสารคดี บทความอะไรพวกนี้นะครับ พวกเราจะทำนะครับ และ ผม ขอขอบคุณผู้ติดตามทั้ง 24 ท่านนะครับ ที่ติดตามโดยตลอด โดยที่ไม่ทอดทิ้งเลยนะครับ และที่สำคัญก็คือต้อง ขอให้ทุกท่าน ท่านที่ชมคลิปแล้วหรือผู้ที่เป็น ผู้ติดตามและสนับสนุนเดิม นะครับ ช่วยกัน เป็นกระบอกเสียงนะครับ เป็นเหมือนกับลำโพงนะครับ ประชาสัมพันธ์ขยายต่อนะครับ ในเรื่องที่ว่า เพจของเราจะทำเป็นคลิปความรู้นะครับ แล้วแน่นอนครับ การทำคลิปความรู้แบบ เพจของเราเนี่ยคือ ไม่ทำแบบธุรกิจหรือรัฐกิจ ร้อย แบบทางใดทางหนึ่ง100% แต่จะเป็นแนวรัฐกิจมืออาชีพก็คืออาศัยหลักธุรกิจเข้ามาช่วยนะครับ ซึ่งเป็นไงนั้นเรามาเริ่มดูกันเลยครับ ซึ่ง การพูดต่อไปนี้ผมขออนุญาตที่จะปิด ตรงนี้ต่อนะครับ ปิดหน้าจอ ครับ ครับ การบริหารจัดการแบบรัฐกิจก็คือผลประโยชน์ตกเป็นของส่วนรวม แปลว่าอะไรครับ แปลว่า คลิปความรู้การสอนพิเศษอะไรพวกนี้มันต้องเกิดประโยชน์กับทุกคนครับ แต่ว่าการบริหารจัดการอันเนี้ยครับ เราบริหารแบบรัฐกิจเพื่อสร้างความเป็นเสถียรภาพ ของ องค์กรอย่างเดียวไม่ได้ งานมันต้องเดินอย่างมีประสิทธิภาพเร็วดี ก็คือ ต้องอาศัยหลัก การบริหารแบบธุรกิจเข้ามาเสริมเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน และ เราสามารถวิเคราะห์องค์ประกอบคือปัจจัยสถานการณ์โดยใช้หลักการ อัตวัฒน์ก็คือ ดูจุดแข็งจุดอ่อนโอกาสและอุปสรรควิเคราะห์และวางแผนการบริหารจัดการโดยใช้รัฐกิจเป็นหลักและ ใช้ หลักธุรกิจเป็นตรงใจในการ ดำเนินกิจกรรมนะครับ โดยต้องดูองค์ประกอบอื่นๆเข้าด้วยกันด้วยนะครับ ซึ่ง แน่นอนครับ หลักนี้ใช้ได้ กับทุกองค์กรนะครับ ก็คือ มันต้องมี การทำงานร่วมกัน เรื่องของ เป้าหมายกติกาข้อตกลงขั้นตอน การทำงานมันต้องชัดเจนและการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าต้องเป็นได้อย่างท่วงที เพื่อให้งานที่เราได้ตั้งเป้าไว้บรรลุถึงเป้าหมายก็คืองานออกมาด้วยดีครับ ต่อมาครับ การบริหารวัตถุดิบแบบมืออาชีพ ก็คือผลประโยชน์ตกเป็นของส่วนรวม แต่การบริหารแบบรัฐกิจมันจะเกิดความล่าช้าอันนี้ต้องยอมรับก่อนนะครับ และยากต่อการปรับให้ทันต่อสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปอย่างฉับพลัน เราต้องใช้หลัก ธุรกิจเป็นตรงใจเข้าช่วย เพื่อพัฒนาองค์กรการทำงานในลักษณะต่างๆ และให้ง่ายต่อการ จัดการเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของงานให้เกิด ประโยชน์ ต่อทุกท่านให้มากที่สุด หลักการก็คือ การจัดการที่มีประสิทธิภาพตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปอย่างฉับพลัน วิสัยทัศน์ก็คือคิดวิเคราะห์ ดูองค์ประกอบปัจจัยที่เข้ามาแล้ววางเป้าหมายให้บรรลุตามเป้า ในจะตาม หลักการบริหารจัดการ การบริหารแบบรัฐกิจแบบมืออาชีพนั้นขีดเส้นใต้ว่ามืออาชีพนะครับ ก็คือใช้รัฐกิจเป็นกรอบและธุรกิจเป็นตรงใจการจัดการเพื่อ ให้งานมันออกมา เร็วไว และก็ดี และมีเสถียรภาพและประโยชน์ตกกับส่วนรวมส่วนใหญ่นั่นเองครับ หัวใจสำคัญของการบริหารแบบรัฐกิจมืออาชีพก็คือ ใช้ได้กับทุกองค์กรทุกอาชีพ เป็นศาสตร์ที่ต้องนำมาปรับใช้ให้เหมาะกับตนเองนะครับ รายการเล่าเรื่องกันหน่อยก็เป็น เพจหนึ่งที่ ทำในลักษณะนี้ครับ ต่อมาครับหัวใจสำคัญ ที่เป็นหัวใจสู่หลักการก็คือ เข้าใจองค์ประกอบปัจจัยสถานการณ์แล้ววิเคราะห์สู่การวางแผนและการ ปฏิบัติ การบริหารจัดการต้องมีปฏิภาณไหวพริบเมื่อเจอ อุบัติเหตุหน้างาน ต้องแก้ ปัญหาได้เพื่อนำไปสู่การถอดบทเรียนปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น วิเคราะห์องค์ประกอบ อันนี้สำคัญ นะครับสถานการณ์ปัจจัยทั้งหลายทั้งปวงสู่การวางแผน ตอนตัวนี้ รวมกัน 50% เพราะ องค์ประกอบ 20% วางแผน 30% รวมกันเป็น 50 ต่อมาลงมือทำ 50% ครับ ลงมือทำคือ 50 เพราะสามตัวนี้รวมกันเนี่ย มันต้อง 100 ครับ และถามว่าแล้วสองตัวหลังเนี่ยคือ มีไว้ทำไมครับ คำตอบคือลงมือทำแล้วถ้าเจอปัญหาหน้างาน แผนที่เราตั้งไว้อาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ได้ แต่ต้องมีแผน หรือไม่ต้องปฏิภาณไหวพริบแก้หน้างานได้ และให้ได้ผลของงานออกมา ผลของงานออกมาอย่างดีที่สุด แก้ไขปัญหาหน้างานและให้ได้ผลของงานออกมาที่ดี อันนี้สำคัญนะครับ 40% กับ 60% รวมกันก็ คืออาจจะ 10% อาจจะน้อยกว่าหรือมากกว่าก็ได้ครับ แต่ทั้งหมดเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยต้องให้ได้ 100 ครับ คือผลของงาน จะทั้งหมดทั้งจะ 5 ข้อเนี่ยครับรวมกันต้องให้ได้ 100 ครับ หลักการบริหารรัฐกิจแบบมืออาชีพ หลักการจุดประสงค์และเป้าหมาย ต้องมีความชัดเจนในสิ่งเหล่านี้ครับ เพื่อเป็นทิศทางในการทำงานให้สำเร็จ วิสัยทัศน์การบริหารจัดการต้องสอดคล้องกับเป้าหมาย และเท่าทันกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปอย่างฉับพลัน หลักธุรกิจหนุนก็คือ เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานและเกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมและองค์กรก็คือวินวินทั้งสองฝ่ายก็คือฝ่ายที่ติดตามและสนับสนุนก็คือทุกท่านครับ และพวกเราก็คือได้รับการสนับสนุนในรูปแบบของการเป็นผู้ที่มีคนติดตามนะครับ แล้วก็การทำงานนะครับ ในเชิงที่ว่า ติดตามการทำงาน และสนับสนุนในเรื่องของเงินที่จะเป็นทุนการศึกษาและค่าใช้จ่ายต่างๆ ในช่วงที่พวกเราเรียนปริญญาตรีนะครับ ขีดเส้นใต้ว่าป.ตรีนะครับ ที่ต้องมีการพัฒนาอัปเดตความรู้อย่างสม่ำเสมอ ให้ทันสมัยและคาดการณ์ล่วงหน้าสำหรับอนาคต และการทำงาน ต้องมีคนสนับสนุนด้านการเงินและเราให้ความรู้ผู้ที่ติดตามและสนับสนุนเป็นการแลกเปลี่ยนเป็นประโยชน์ร่วมกันก็ตรงกับหลักการวินวินครับ ต่อมาครับ การบริหารจัดการของรายการเล่าเรื่องกันหน่อยแบบพอสังเขปตามนี้เลยครับ เป้าหมายและวัตถุประสงค์ ก็คือให้ความรู้ส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้คนอย่างสม่ำเสมอและหารายได้ระหว่างเรียนของพวกเราครับ ครับ อันนี้คือชัดเจนครับสี่ข้อนี้คือชัดเจน การบริหารจัดการและลงมือทำก็คือทำคลิปความรู้สารคดีสอนพิเศษบทความเพื่อหาความรู้ และหารายได้ระหว่างเรียนในช่วงที่กำลังศึกษาในระดับปริญญาตรีในปีการศึกษา 2565 ถึง 2568 ของพวกเราที่เป็นทีมในสมาชิกนะครับ ตอนนี้มี 3 คนนะครับ แล้วการบริหารจัดการที่ยั่งยืน แน่นอนครับ ถ้าไม่มีการคิดแผนประคับประคองในช่วง2 ปีที่ผ่านมา พวกผมก็ไม่ได้ทำเพจแบบต่อเนื่อง จนถึงวันนี้ ครับ ข้อนี้เป็น keyword ที่สำคัญก็คือทำตามแผนที่วางไว้คิดแผนในระยะยาวด้วยการบริหารจัดการต้องมีประสิทธิภาพแก้ไขปัญหาหน้างานได้ และจัดการกับปัญหาเพื่อให้บรรลุเป้าหมายของงาน รับมือกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันก็คือการบริหารจัดการต้องเท่าทันกับสิ่งเหล่านี้ครับ และมันต้องมีประโยชน์ต่อทุกฝ่าย และการบริหาร การดำเนินกิจกรรมของพวกเราเนี่ย ผมใช้หลักรัฐกิจเพื่อความเสถียรภาพขององค์กร และอาศัยหลักธุรกิจเข้ามาหนุนเป็นกลไกช่วยรัฐกิจเพื่อให้งานออกมามีประสิทธิภาพก็คือเร็วดีมีคุณภาพ และรักษาความเป็นเสถียรภาพตามหลักรัฐกิจได้ด้วยครับ อันนี้ก็คือช่องทางการติดตามนะครับ อันนี้คือเพจนะครับ อันนี้คือเพจ อันนี้คือเพจ ครบรอบ2 ปีของรายการเล่าเรื่องกันหน่อย ตอนที่ผ่านมานะครับ14 พฤศจิกายน 2566 ที่ผ่านมา Facebook เพจรายการเล่าเรื่องกันหน่อย พิมพ์ตรงนี้ได้เลยครับ ช่องทางการติดตาม ถ้าเป็น Facebook ก็ตามเพจนี้ได้ครับ ถ้าเป็นช่อง YouTube แน่นอนครับ ผมจะเอาคลิปลง YouTube ด้วย แล้วก็ เอาลงจาก YouTube เสร็จก็เอามาลงในเพจรายการเล่าเรื่องกันหน่อยนะครับ ครับ ต่อมา TikTok เป็นช่องทางใหม่ ที่พวกเราจะทำ ไม่ลองต้องไม่รู้ครับ แต่พวกเราจะลองทำเพราะถ้ามันสามารถ เพิ่มการ ติดตามและสนับสนุนได้ ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะครับ และที่สำคัญ เมื่อ มีผู้สนับสนุน มีผู้ติดตาม ส่งเสริมเสมอมา ผมก็อยากจะบอกกับทุกท่านว่า ผมขอขอบคุณจริงๆ ที่ช่วยกันนะครับ และผมอยากจะบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่ ผมยินดีที่จะรับฟังนะครับ เพราะผมอยากจะให้มีการแลกเปลี่ยนโดยร่วมกัน ครับ ก็คือ ถ้าเป็นการทำในสิ่งที่ดีเนี่ย พวกเราต้องพร้อมที่จะ สนับสนุนนะครับ เช่นการให้ความรู้นะครับ แล้วผมอยากจะบอกแบบนี้ นะครับ ว่าสิ่งที่ผมอยากจะบอก ก็คือ การที่พวกเราจะได้เรียนจบ ก็คือเป็นลักษณะหารายได้ เป็นทุนการศึกษาและค่าใช้จ่าย ในช่วงที่เรียนมหาลัยณช่วงนี้นะครับ ผมก็บอกสั้นๆง่ายๆนิดเดียวครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทั้งใน YouTube หรือว่าติดตามกดถูกใจใน TikTok ใน TikTok ใน TikTok ใน Facebook Page รายการเล่าเรื่องกันหน่อย ได้เท่านั้นครับ และช่วงที่เป็นการระดมเงินทุน หรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ ก็ให้โอกาสพวกเราด้วยการสนับสนุนในเรื่องนี้ด้วยครับ เพราะการให้โอกาสพวกเรา คือการให้โอกาสกับทุกท่านด้วย เพราะทุกท่านจะได้รับประโยชน์ด้วยการพวกเราจะทำเป็นคลิปความรู้ทำเป็นในสิ่งที่จะจ้างคนให้กับพวกเราทุกคนครับ เพราะถ้ามีความรู้เราจ้างคนได้แน่นอนครับ ยังไงผมต้องฝากพวกเราด้วยนะครับ ครับ พวกเราทุกคนคือคนที่จะให้โอกาสกับเด็กคนที่อยากจะได้รับทั้งความรู้และก็อยากจะได้ทั้งสิ่งที่นำไปประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตจริงของพวกเขานะครับ ทุกท่านสามารถจะสนับสนุนให้กำลังใจ ติดตามได้ที่ตามนี้เลยครับผม ติดตามต้องติดตามได้ทุกครั้งครับ ฝากด้วยครับ ขอบคุณครับ